พยาบาลประเมินนะเก็บแบบประเมินว่าเวลามาส่งต่อ นะระบบ169มาที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ย คนป่วยก็ดีญาติก็ดีเนี่ยผมจะให้ประเมินดูว่า ได้รับความสะดวกไหมมีความพึงพอใจไหมมีข้อแนะนำอะไร นะผมบอกไว้แล้วว่าให้เก็บข้อมูลนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นการวัดนะมันเป็นตัววัด นะว่าประชาชนที่เขาได้รับบริการเนี่ยเขาพอใจไม่พอใจ นะมีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขไหมก็จะวัดทุกแห่งนะที่มาส่งที่โรงพยาบาลเนี่ย นะฮะ เสร็จแล้วก็จะ มีแบบสอบสัมภาษณ์ถามว่า รถเป็นยังไงนะสะดวกสบายไหมอุปกรณ์พร้อมไหมดีไม่ดีอะไรนะคนขับรถเป็นในอาสาสมัครกู้ชีพเป็นยังไง นะครับก็จะประเมินให้ นะเวลามันมาประชุมแบบนี้ทุก2 เดือนเนี่ยเราก็จะเอาข้อมูลเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกัน นะครับมานำเสนอกันว่า แห่งไหนที่ประชาชนพอใจมากที่สุด ได้รับคำชื่นชมมากที่สุด แห่งไหนที่ ได้รับคำชื่นชมจากผู้ใช้บริการน้อยที่สุดต้องปรับปรุงอะไร ครับอย่างนี้เราก็จะทำให้เรามีการพัฒนาดีไหมครับ ดีไหมครับดีนะครับ จะได้ทราบว่าที่เราบริการไปนี่ประชาชนเขา ว่าอย่างไงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการพัฒนา และการจัดการประชุมทุก2 เดือนเนี่ยผมว่าดีมากนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นเครือข่าย เป็นเครือข่ายที่เราจะช่วยกันพัฒนาอันนี้คือเครือข่ายอะไรก็คือเครือข่ายกู้ชีพ นะการช่วยเหลือผู้ ประสบเหตุหรือฉุกเฉินณจุดเกิดเหตุ นะครับเป็นเครือข่ายที่เราต้องมีการพัฒนา นะครับอาจจะต้องเอาผลงานมาแลกเปลี่ยนกัน นะครับผลงานทุก2 เดือนเนี่ยเราเจอเคสเจออะไรที่ แปลกๆหรือว่าเป็นเคสที่ต้องแก้ไขสถานการณ์อะไรต่างๆหรือข้อผิดพลาด นะ หรือในเรื่องของการชื่นชมก็มานำเสนอในเวทีนี้ทุก2 เดือนนะครับ วันนี้ผมก็ดีใจนะครับที่ ระดับเจ้าหน้าที่หลายท่านนะฮะ ให้ความสำคัญกับเวทีนี้ได้เข้ามาร่วมประชุมเองนะครับ ก็ในโอกาสต่อไปผมอยากให้ตัวแทนนะฮะในเรื่องของหน่วยกู้ชีพทุกแห่งเลยนะฮะ ทั้งในส่วนผู้ดูแลควบคุมกำกับแล้วก็ในส่วนของผู้ปฏิบัติเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาร่วมประชุมแลกเปลี่ยนและช่วยกันคิดช่วยกันทำฮะ ช่วยกันเสนอแนะว่าจะทำอย่างไรนะครับเพราะบางอย่างในส่วนของโรงพยาบาลเองก็ไม่ทราบนะฮะ ว่ามีข้อที่จะปรับปรุงหรือพัฒนาอะไรบ้างก็คงต้องอาศัยพวกเรานะที่ทำงานอยู่ที่ตำบลเนี่ย นะได้รับทราบแล้วนำปัญหานำข้อบกพร่อง หรือนำในส่วนต่างๆเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันก็จะเกิดการเรียนรู้แล้วก็พัฒนากันต่อไป นะครับก็จะได้ประโยชน์นะครับ ครับท้ายที่สุดนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอยินดีกับ หน่วยกู้ชีพตำบล นะทั้ง3แห่งนะที่ได้รับรางวัล ส่วนหน่วยกู้ชีพที่ยังไม่ได้รับรางวัลใน ปีนี้นะครับ ก็มีผ่านอยู่7แห่งใช่ไหม6หรือ7แห่งเนี่ยเนาะ มีผ่านนี่หมายถึงกี่คะแนนนะ60เหรอ80คะแนนก็คือประเมินแล้วได้80คะแนนขึ้นไปเนี่ยผ่าน นะมีอยู่6หรือ7แห่ง นะครับ ส่วน3แห่งเนี่ยได้คะแนนสูงสุดอันดับ1อันดับ2อันดับ3ก็มีรางวัลมอบให้ในวันนี้นะครับ ส่วนที่ยังเหลืออยู่อีกกี่แห่งนะที่ไม่ผ่านเนี่ย ที่เหลือนะก็คืออีก4แห่งใช่ไหม4แห่ง นะครับก็คงไม่เอ่ยนะครับว่าที่ไหนนะครับคงจะทราบกันอยู่แล้วว่าที่ไหนก็ ขอความกรุณาไปทบทวนไปปรับปรุงในส่วนที่เรายังขาดอยู่คิดว่าไม่ใช่เรื่องยากครับไม่ใช่เรื่องยากนะครับถ้าประชาชนในพื้นที่ทราบมาว่าอ้าวรถส่งต่อรถช่วยกู้ชีพของตำบลเรามันไม่ได้มาตรฐานเลยนี่มันไม่ผ่านมาตรฐานเลยนี่มันก็จะทำให้เราเสียหายได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อยากให้พัฒนาให้มันผ่านมาตรฐานนะครับเวลาประชาชนมาใช้หรือเราไปบริการประชาชนเนี่ยเขาจะได้เกิดความมั่นใจวางใจได้ว่า รถกู้ชีพหรือหน่วยกู้ชีพที่เราลงไปช่วยเนี่ย นะครับณจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นรถที่ผ่านการตรวจประเมินแล้วว่าได้มาตรฐานมีใบประกาศเกียรติคุณให้ด้วย นะฮะใบประกาศที่ตรวจประเมินนี่ใช้ได้กี่ปีฮะ เรามีการตรวจทุกปีหรือเปล่า
ปีต่อปี
ปีต่อปีนะฮะ <laughs> นะครับ ปีต่อปีแห่งที่ผ่านมีใบประกาศไหมหรือไม่มี
ก็จะมีรายละเอียดให้
ไม่มีรายละเอียดให้แต่ที่ใบประกาศนี้ให้เป็นการชื่นชมนะฮะว่าได้อันดับ1 2 3นะครับส่วนแห่งที่ไหนผ่านเนี่ยนะครับก็จะมีการตรวจประเมินทุกปีนะฮะว่าผ่าน นะครับ ว่าผ่านส่วนอยากจะได้ใบประกาศว่าผ่านหรือไม่ผ่านอะไรต่างๆนี่ ก็คุยกันในวันนี้ฮะเพื่อจะได้ไปตั้งว่าตรวจแล้วมันผ่าน อาจจะไม่ได้รางวัลแต่ผ่าน นะฮะเพื่อจะไป เรียงกันว่าปี55ผ่าน56ก็ผ่าน57ก็ผ่าน58ได้ที่1อะไรเงี้ย ก็จะได้เป็นประวัตินะครับประวัติการทำงานของพวกเราที่รับผิดชอบเรื่องของหน่วยกู้ชีพของ อบต.และเทศบาลต่างๆนะครับ ครับก็ขอขอบคุณครับก็ขอเปิดการประชุมนะฮะขอยินดีกับทุกท่านนะฮะที่ ได้รางวัลแล้วก็มาร่วมประชุมกันในวันนี้ครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงค่ะท่านนายแพทย์เกษมภัทรฤทธิกุลที่ ให้โอวาทแล้วก็ให้ข้อคิดแก่ทุกหน่วยบริการกู้ชีพตำบลทุกแห่งนะคะก็หวังว่าทุกหน่วยก็จะนำไป เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานต่อไปนะคะแล้วก็ ดูแลผู้ปฏิบัติงานในการควบคุมกำกับของเรานะคะ ก็ เชิญคุณภูเบศต่อนะคะในรายละเอียดนะคะ ที่ประเมินนะคะถ้าเกิดหน่วยไหนที่มีข้อคำถามหรือติดข้อไหนที่ไม่ชัดเจนให้เสนอแนะได้นะคะ
มีประเด็นหรือมีคำถามเชิงนโยบายที่จะถาม ผู้อำนวยการโรงพยาบาล ก็เชิญในโอกาสนี้เพราะว่าถ้าไม่มีผมจะขออนุญาตไปทำงานต่อ